ตุรเคียส่งคำเชิญประธานาธิบดีซาอุลีนีนิสเตอร์ผู้นำของฟินแลนด์เยือนอังการาในวันที่ 16 และ 17 มีนาคมนี้ และฟินแลนด์ก็คาดว่าผู้นำของตุรเคียนั้นจะประกาศการอนุมัติการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ของฟินแลนด์ในวันศุกร์นี้ด้วยค่ะ ผู้นำของฟินแลนด์ก็ได้กล่าวเมื่อช่วงค่ำของวันพุธที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมานั้นนะคะว่าเหตุผลที่ได้รับเชิญให้ไปเยือนอังการาในสัปดาห์นี้นั้นเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าทางตุรเกียนั้นต้องการที่จะให้ผู้นำของฟินแลนด์อยู่ที่อังการาด้วยค่ะก็เพื่อที่จะได้รับทราบเมื่อพวกเขาจะทำการประกาศการตัดสินใจในการอนุมัติฟินแลนด์เพื่อเข้าร่วมกับนาโต้ โดยก่อนหน้านี้นั้นนะคะสื่อต่างประเทศหลายสำนักก็ได้รายงานค่ะว่าตุรเกียนั้นก็มีแผนที่จะให้สัตยาบันกับฟินแลนด์เพื่อเข้าร่วมกับนาโต้แต่ว่ายังไม่ใช่ของสวีเดน สำนักงานประธานาธิบดีนินิสเตอร์ก็ได้รายงานเพิ่มเติมด้วยค่ะว่าทั้งฟินแลนด์และตุรเกียนั้นก็มีการสื่อสารกันอย่างใกล้ชิดระหว่างสำนักงานประธานาธิบดีของทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองนะคะการสื่อสารก็ได้มีความใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะแหล่งข่าวในตุรเกียก็ได้บอกกับสื่อท้องถิ่นของฟินแลนด์นะคะว่าผู้นำของตุรเกียนั้นจะบอกกับประธานาธิบดีนินิสเตอร์ในที่ประชุมในวันศุกร์นี้ด้วยค่ะว่า ตุรเกียนั้นจะยอมรับการเป็นสมาชิกนาโต้ของฟินแลนด์แต่ว่าทั้งนี้นั้นก็ขึ้นอยู่กับการให้สัตยาบันโดยรัฐสภาของตุรเกียค่ะ ซึ่งกลุ่มพันธมิตรประชาชนนำโดยพรรค AKP ของประธานาธิบดีเอโดแกนนั้นก็ครองที่นั่งประมาณ 56% ในสภานิติบัญญัติ ส่วนการพิจารณาอนุมัติการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ของสวีเดนนั้นนะคะทางตุรเกียก็ได้กล่าวว่าจะทำการพิจารณาให้ในภายหลังค่ะและทางด้านฟินแลนด์เองนั้นนะคะประธานาธิบดีนินิสเตอร์ก็ได้กล่าวว่ามีแผนที่จะลงนามในกฎหมายนาโต้แห่งชาติของฟินแลนด์ในสัปดาห์หน้านี้และฟินแลนด์ก็จะส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเป็นสมาชิกนาโต้ไปยังฝ่ายบริหารของสหรัฐเพื่อเก็บรักษาทันทีที่ได้รับการอนุมัติสัตยาบันจากตุรเกียและฮังการี และนั่นก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะก่อนที่สมาชิกภาพของนาโต้จะมีผลบังคับใช้ค่ะ นอกจากตุรเกียที่ยังไม่ได้ทำการอนุมัติการให้สัตยาบันกับฟินแลนด์และสวีเดนแล้วนั้นก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าฮังการีก็เป็นอีกหนึ่งชาติสมาชิกปัจจุบันของนาโต้ที่ยังคงมีความล่าช้าในเรื่องนี้อยู่ เดิมทีนั้นฮังการีก็สัญญาว่าจะทำการอนุมัติคำขอการเข้าเป็นสมาชิกกับกลุ่มพันธมิตรนาโต้ให้กับฟินแลนด์และสวีเดนตั้งแต่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีที่แล้วแต่ว่าตอนนี้นักวิเคราะห์หลายคนก็ได้กล่าวว่าซึ่งก็ดูเหมือนว่าตอนนี้ฮังการีจะใช้เรื่องนี้เป็นเบี้ยต่อรองในการเจรจาจัดหาเงินทุนกับสหภาพยุโรป อย่างไรก็ตามแล้วนะคะในวันศุกร์นี้ฟินแลนด์ก็คงต้องลุ้นกันค่ะว่าผลการตัดสินใจของตุรเกียนั้นจะเป็นไปตามที่ทางฟินแลนด์นั้นคาดหวังไว้หรือไม่ค่ะ